วิถีชีวิตชุมชนชาติพันธุ์ในพื้นที่ตำบลคีรีราษฎร์และตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก มีความเกี่ยวพันกับยาเสพติด เกิดปัญหาเชื่อมโยงถึงความมั่นคงชายแดน มีการบุกรุกพื้นที่ป่า ทำไร่เลื่อนลอย การปลูกพืชเชิงเดี่ยวแบบเกษตรพันธสัญญา การใช้สารเคมี เกิดต้นทุนทำการเกษตรที่สูง และการถูกกดราคารับซื้อทำให้ชุมชนชาติพันธุ์ในพื้นที่ประสบปัญหาขาดช่องทางการตลาด รายได้ไม่เพียงพอ มีหนี้สินพอกพูน
ในพื้นที่ก็จะประกอบไปด้วย 4 ชนเผ่า ก็คือจีนฮ่อ ม้ง ลีซอ และกะเหรี่ยง มีการทำการเกษตรที่ค่อนข้างที่จะผิดวิธี แล้วก็ไม่มีการรวมกลุ่มกัน ไม่มีการต่อรองราคาทำให้ปัญหาความยากจนเนี่ยทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น เกษตรกรส่วนหนึ่งก็หันไปค้าขายยาเสพติด หรือหันไปพึ่งพายาเสพติดทำให้เกิดปัญหาทางด้านสังคม ก็ก่อให้เกิดอาชญากรรม แล้วก็มีการทำผิดกฎหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ
ในปี 2558 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตาก ได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ผลักดันให้มีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ด้วยการพัฒนาพืชเสพติด ที่มีบทบาทต่อการดำรงชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน อย่างกัญชงหรือเฮมป์ โดยให้เป็นพืชเศรษฐกิจ ให้คนในชุมชนร่วมกันวิเคราะห์ถึงสาเหตุปัญหา และกำหนดแนวทางการแก้ไขร่วมกัน กระทั่งเกิดการจัดตั้งเป็นสหกรณ์ผู้ปลูกเฮมป์พบพระจำกัด พัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่า โดยนำเส้นใยมาทอเป็นเสื้อผ้า แปรรูปเป็นสบู่ และน้ำมันสกัดจากเมล็ด ที่มีคุณสมบัติคล้ายน้ำมันปลา ต่อมาจึงได้ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชชนิดต่างๆ และในปี 2561 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระจำกัด
เราได้เห็นถึงปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็จึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความเข้าใจนะครับ เข้าไปพูดคุย แล้วก็ให้ความรู้กับทางผู้นำชุมชนทั้ง 4 เผ่า แล้วก็มีการจัดตั้งเป็นสหกรณ์เพื่อที่จะได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำมีการช่วยเหลือตนเอง และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตาก เราทำหน้าที่ในการเชื่อมประสานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทำงานร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เราทำงานอย่างมีกระบวนการที่ชัดเจนและเป็นขั้นตอน โดยเริ่มจากให้ปรับเปลี่ยนวิธีการทำเกษตรกรรมมาเป็นปลูกพืชแบบผสมผสาน การปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพของพื้นที่ การปลูกพืชแบบทำน้อยได้มาก จากนั้นเราให้ชาวชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการร่วมกันแก้ไขปัญหา แล้วเราให้ชาวชุมชนเข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับสหกรณ์จนเกิดเป็นการทำงานในลักษณะของรูปแบบภาคีเครือข่าย
สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระ จำกัด ได้ผลักดันการแก้ไขปัญหา มีการปลูกพืชที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ เลี้ยงสัตว์เพื่อสร้างรายได้และบริโภคในครัวเรือน รวมทั้งยังทำกิจกรรมเพิ่มพื้นที่ป่าในชุมชน เน้นการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำควบคู่กัน
และระบบสหกรณ์ทำให้สมาชิกทุกคนมาช่วยกันออกความคิดเห็น มาช่วยกันแก้ไขปัญหา และยังมีกรมส่งเสริมสหกรณ์มาช่วยเป็นพี่เลี้ยง และยังวางแผนการ ขายส่งสู่ตลาด และ สหกรณ์ที่นี่เน้นการปลูกพืชอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมี ทำให้ สหกรณ์สามารถไปต่อรองราคา ของตลาดให้ราคาพืชผักของสหกรณ์มีรายได้ที่ดีขึ้น
สหกรณ์มีการช่วยเหลือสมาชิกในด้าน เงินทุนช่วยลดรายจ่ายโดยการหาปัจจัยการผลิตมาให้ส่งเสริม ให้สมาชิกมีความรู้ในการเพาะปลูกการลดใช้สารเคมีปรับปรุง คุณภาพผลผลิตให้ ได้มาตรฐาน GAP และเกษตรอินทรีย์ ผลผลิต มีตลาดรองรับที่แน่นอนตลาดปลายทางมีทั้ง ตลาดบริเวณใกล้เคียงและมีบริษัทจากต่างพื้นที่ ที่มาขอจองซื้อผลผลิตก่อนการเพาะปลูก สหกรณ์ทำ ธุรกิจ ครบวงจรตั้งแต่ปลูกถึงขายทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มีเงินไปใช้หนี้ ทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น พึ่งพาตนเองได้
ปัจจุบัน สหกรณ์มีรายได้จากการปลูกพืชเมืองหนาว ไม้ยืนต้นและเลี้ยงสัตว์ ราว 4,500,000 บาทต่อปี เฉลี่ยคนละ 125,000 บาทต่อปี สามารถลดต้นทุนลงได้ประมาณ 220,000 บาทต่อไร่ และหนี้สินเฉลี่ยของสมาชิกก็ลดลง เหลือรายละประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น นอกจากนี้สมาชิกยังมีสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นผลจากการลดใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย รวมถึงยังได้สภาพผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์กลับคืนมา
หลังจากได้เป็นสมาชิกสหกรณ์แล้ว ได้เรียนรู้การทำการเกษตรที่ถูกต้อง มีเงินมีรายได้ มีชีวิตที่มั่นคง มีแหล่งเงินทุน มีแหล่งที่ขายผลผลิตที่แน่นอน วันนี้เราทำการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ
สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงพบพระจำกัด จึงเป็นเสมือนศูนย์กลางของชุมชนในตำบลคีรีราษฎร์และตำบลรวมไทยพัฒนา เป็นต้นแบบของการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาความยากจน ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตที่เป็นมิตรกับผืนป่าอย่างยั่งยืน
要莫路功夫喏，背啥莫拉莫带我，背啥莫给产呀，背药金门考的，背有好喏，背路的喏，背药晒行中的喏，蒙一水能。